ชีวิตในอาณาจักรเวทมนต์กลับหัวกลับหางไปหมดแล้วสโนไวท์ทำงานในร้านตัดผมและราชินีชั่วร้ายก็อบคุกกี้ มาดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปในลาลิลู ราชินีชั่วร้ายเปลี่ยนไปแล้ว เธอเป็นเชฟขนมแล้ว มาทำลุคใหม่ให้เธอกัน เติมเทปตีนตุ๊กแกสองชิ้น ติดพวกมันเข้ากับผ้าสีชมพู ร่างวงกลมและตัดออกมา ทำรูเปิดตรงกลาง ลองสวมชุดเดรสรัดแน่นพร้อมเทปติดก่อน จากนั้นเติมกระโปรงทรงเอ ตัดผ้าคลุมผืนใหญ่จากผ้าสีลาเวนเดอร์ เย็บมันแบบนี้ สวมผ้าคลุมบนตัวเธอ คลุมทั่วหมวกด้วยกาวเอลเมอร์ โปรยกากเพชรสีชมพูลงไป ทำปกคอตั้งจากกระดาษโฟมสีขาว ตกแต่งปกคอด้วยลูกปัดครึ่งลูก เติมเข็มขัดถักด้ายจากเชือกสีทอง มีมงกุฎแวววาวบนศีรษะราชินี ดูความเป็นนางยั่วนี่สิ แต่อย่าตัดสินคนที่ภายนอกล่ะ เธอแค่ดูแข็งแกร่งเท่านั้นแหละ อุ๊บ ฉันเกือบจะสำลักชิ้นเค้กแล้ว ฉันต้องตามหาคาถาแก้อาการไอและอาการสะอึกด้วยเหมือนกัน โอ้ รู้สึกดีขึ้นเยอะแล้ว สโนไวท์ต้องแปลงโฉม คลุมตัวตุ๊กตาด้วยแทททูชั่วคราว ใช้สติกเกอร์เล็บ ลายดอกไม้ยังอินอยู่เสมอ ทำชุดเดรสรัดแน่นจากผ้าสีดำ เติมคอเสร็จทำจากหนังเทียม ตัดออกมาและติดมันเข้ากับด้านบนของชุดเดรส ตกแต่งมันด้วยลูกปัดเหล็กครึ่งลูก โซ่ประดับ แหวนห่วงสองสามวง และมีโซ่คู่ห้อยอยู่ตรงเอวเธอด้วย มาทำผมของเธอกัน ที่คาดผมสีแดงดูเจ๋งมากๆเลย ตกแต่งคอด้วยโชเกอร์หนังที่เต็มไปด้วยหมุดเหล็ก ระบายรองเท้าเป็นสีดำ ติดหมุดเหล็กใหญ่เข้ากับนิ้วเท้า ลุคใหม่ของสโนไวท์น่าทึ่งจริงๆ เข้ากับสไตล์ของเธอเลย ใครจะคิดว่าหลังแต่งงานกับเจ้าชายแล้ว เธอจะเริ่มทำงานในร้านตัดผมล่ะ เธอทำแทททูชั่วคราวได้ดีที่สุด และสร้างทรงผมที่ไม่เหมือนใครเลย เพื่อนเก่าของเธอเดินเข้าไปในร้านตัดผม ว้าว ฉันจำเธอไม่ได้เลย ฮ่าฮ่า ฉันดูแปลกไปเนอะ ดูนะมันเริ่มต้นยังไง แทททูชั่วคราวพวกนี้เจ๋งจังเลย ฉันอยากมีมั่งสักอัน แต่ฉันเลือกดีไซน์ไม่ได้เลย คนแคระทั้งเจ็ดยังต้องการเริ่มต้นใหม่ด้วย เอาผมเก่าออก ลบเมคอัพเก่าออกด้วยน้ำยาล้างเล็บ ทำผมและเคราจากขนสัตว์สี ผู้ชายอะไรน่ารักขนาดนี้ ระบายกางเกงด้วยสีอะคริลิกสีน้ำตาล ทาสีเสื้อเป็นสีเหลือง และโรยชั้นเหนียวๆด้วยกากเพชร แขวนโซ่บนสายพาน ผู้ชายคนนี้รู้ว่าทำยังไงให้ดูมีสไตล์ ว้าว มีคนแคระแปลกๆเต็มไปหมด พวกเขาจะไปไหนกันนะ ไปที่ร้านตัดผมของสโนไวท์ ใครเป็นคนแรกนะ นั่งลงสิ และมาเริ่มกันเลย คุณต้องการอะไรหรอ ฉันอยากมีรอยสักแฟลตเท่ๆ ฉันขอดอกไม้ได้ไหม ฉันรักธรรมชาติ ดูเหมือนว่าดอกไม้นี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเธอโดยเฉพาะเลย วันนี้คนแคระทุกคนสามารถทำผมได้ฟรี หลังจากนั้นไม่นาน คนแคระแต่ละคนก็มีแทททูชั่วคราวสวยๆ คนแคระชอบร้านตัดผมและสโนไวท์ก็ชอบงานของเธอ พับแผ่นหนังเทียมครึ่งหนึ่ง แล้วร่างรูปสำหรับผ้ากันเปื้อน ตัดออกมา เติมกระเป๋าอันใหญ่ เพิ่มป้ายที่มีโลโก้ร้านสัก และลูกปัดโลหะครึ่งลูกที่ด้านข้าง เพิ่มสายรัด ตกแต่งด้วยแผ่นป่าดอกไม้และโซ่ ผ้ากันเปื้อนนี้สร้างมาเพื่อสโนไวท์
Wow.
เมื่อสโนไวท์มาทำงาน เธอมักจะสวมผ้ากันเปื้อนป้องกัน ฉันใส่ได้ตลอดทั้งวันเลย ทำกระเป๋าจากผ้ากระดาษโฟมแวววาว และโซ่ประดับ ตัดชิ้นส่วนรูปหัวใจออก วาดหัวกะโหลกด้วยสีอะคริลิก ทำชิ้นที่สองให้เหมือนกัน ติดโซ่เสริม อย่าลืมพลอยปลอมด้วยล่ะ และกระเป๋าเงินก็เสร็จแล้ว
Wow.
เชื่อมล้อรถของเล่นทั้งสองคู่ ติดแกนกับพวกมัน จากนั้นถอดชิ้นส่วนด้านขวาออกจากด้านล่างของรถเสีย ติดแถบของแฟ้มทึบแสงสีดำที่ด้านบน เชื่อมต่อชิ้นส่วนทั้งหมดเพื่อสร้างสกูตเตอร์ ติดตั้งบาร์ที่ด้านหน้า วาดหัวกะโหลกที่น่ากลัวบนแอปเปิล ติดไว้ที่ด้านบน ทำพวงมาลัยจากที่ล้างท่อ ได้เวลาทดลองขับแล้ว ราชินีกำลังหนาวสั่นในสวนสาธารณะ เมื่อเธอได้ยินเสียงดัง ไง ดูสกูตเตอร์ของฉันสิ ดูดีมากเลย เร็วไปไหมนะ ใช้เวลาห้านาทีในการเข้าตัวเมือง กระโดดมาเลย ว้าวจริงด้วยนี่คือแอปเปิลลูกเดียวเหรอ ใช่คุณให้ฉันแหละตอนนี้มันเป็นเครื่องรางนำโชคของฉันแล้วฮ่าฮ่า มาทำกระจกวิเศษกันเถอะ คลุมดินทั่วด้านจับของกระจก สอดมันข้างในขวดและทำให้รอยต่อเรียบขึ้น ระบายทั้งชิ้นเป็นสีขาว เอาฟองน้ำมาและไฮไลท์กระจกด้วยสีม่วง วาดหน้าตลกตลก ทาสีโครงและด้ามจับเป็นสีบรอนซ์ ตกแต่งกรอบด้วยพลอยปลอม และเติมแต่งพื้นผิวที่จับด้วยกาวร้อน ตอนนี้ถึงเวลาสร้างกระจกสำหรับสโนไวท์แล้วเอาฝาใสมา ตัดไม้เสียบ แล้วทากาวเข้าด้วยกันวาดหัวกระโหลกด้วยหยดน้ำ ทาสีแดง และเน้นด้วยสีเมทัลลิก ตอนนี้เราต้องตัดกระจกออกจากกระดาษแข็งสีเงิน ทากาวเข้ากับโครงก็เสร็จแล้ว กระจกเอ๋ยกระจกวิเศษ สูตรไหนดีที่สุดสำหรับซินนามอนโรลกันนะ โอ้มีคนโทรหาฉันด้วย ไงสโนไวท์ ราชินีที่รักฉันและคนแคระคิดถึงการทำอาหารของคุณจริงๆคุณจะทำอะไรอร่อยๆให้เราไหมฉันอยากอยู่นะแต่ผ้ากันเปื้อนของฉันหายไป ฉันต้องซื้อใหม่แล้ว มันยังดูไม่เหมือนอีกา ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราทาสีดำเอง เติมตาพลอยปลอม เราก็ต้องการขนนกด้วยเหมือนกัน มาทำปีกและหางจากพวกมันแล้ววาดจะงอยปาก อีกาดำเป็นเพื่อนสนิทของแม่มดเลย เขาไม่รู้สึกอยากบินเลยแต่เขาชอบนอนเฉยๆในที่ที่เขาไม่ควรนอน ไปไปเราต้องย้ายรถแล้วเป็นนกที่ตลกอะไรอย่างนี้กระโดดขึ้นบ่าฉันเลย ก้าฉันรู้จักดีไซเนอร์ที่มีพรสวรรค์คนหนึ่ง ไปที่เขากัน ห้องเสื้อกำลังตัดตามคำสั่งงาน วาดและตัดผ้ากันเปื้อนออก ตกแต่งด้านข้างด้วยริบบิ้นย่นและริบบิ้นซาตินสีชมพู มันดูน่ารักและแฟนซีมาก ไงฉันจะช่วยเธอได้ยังไงเธอต้องการผ้าไหมกำมะหยี่และขนสัตว์หรือเปล่าเรากำลังเย็บอะไรหรอไม่ไม่ออเดอร์ฉันน่าจะเสร็จแล้วนะตอนนี้โอ้ผ้ากันเปื้อนนี้ดูดีมากตรงนี้ ว้าวมันอลังการมาก เดี๋ยวฉันจะรีวิวดีๆให้นะ
อะฮะ
เทดินเหนียวลงในแม่พิมพ์คัพเค้ก ตัดผ้าคลุมโต๊ะออกจากผ้าสีชมพู ตัดตะเกียบสามอัน แล้วระบายทับด้วยสีอะคริลิกเมทัลลิก เราทำโต๊ะเล็กๆคลุมด้วยผ้าปูโต๊ะแล้วทากาวเป็นวงกลมตรงกลาง ทำเค้กจากดินปั้น ขนมอบแสนอร่อยมากมาย ทาสีให้ดูเหมือนช็อกโกแลตและไอซิ่ง โรยด้วยกากเพชรเม็ดเล็กและดวงดาว มาเอาเค้กเข้าเตาอบกัน เดี๋ยวเรารอหน่อย ดูเหมือนพวกเขาจะพร้อมแล้ว
Wow.
นี่คือของอร่อยๆ ฉันเป็นเชฟที่ยอดเยี่ยมซะจริง กดไลค์วิดีโอของเรา กดติดตามลาลิลู และคลิกที่กระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเรา